สวัสดีครับ ผมชื่อธานินทร์ขุนนนท์ครับ ชื่อเล่นชื่อครูนินนะครับ ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ศึกษานิเทศที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ครับ เอาคะแนน TOEIC ไปทำอะไรใช่ไหมครับ ก็จะนำผลการสอบ TOEIC เนี่ยนะครับ ไปประกอบการเลื่อนตำแหน่งนะครับ ซึ่งต้องการคะแนน listening กับ reading นะครับ สี่ร้อย คะแนน up นะครับ ระหว่างเรียนกับ TOEIC จุฬาติวเตอร์กับอ่านเอง ชอบเรียนกับจุฬาติวเตอร์มากกว่านะครับ เพราะว่าเนื้อหาทุกๆเนื้อหานะครับอาอาจารย์ก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เพื่อขยายความให้ชัดเจนและเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นในทุกๆ part เลยนะครับ
Wow.
ซึ่งถ้าอ่านในหนังสือนะครับ เราก็จะไม่มีส่วนที่อธิบายเพิ่มเติมให้แก่เรานั่นเองนะครับ
T ค่ะ ment ก็เหมือนกันค่ะ ลงท้ายแบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เจอแล้วเป็นคำนามเลย ment ตัวอย่างมีอะไรบ้างอ่า development นะคะ การพัฒนาค่ะ noun เขตเติม es อย่างนี้นะคะ เป็น verb นะคะ เขตเฉยๆก็เป็น verb ค่ะ แต่ว่าพอเป็นเขตเติม ed หลักการเวลาเราเติม ed เราเป็นทั้ง verb สองก็ได้
สิ่งที่ชอบมากที่สุดสำหรับคอร์สออนไลน์นี้นะครับ ก็คืออาจารย์ได้ทบทวนความรู้นะครับพื้นฐานตั้งแต่ parts of speech ตั้งแต่ noun pronoun verb adjective preposition อะไรทั้งหลายนะครับ ซึ่งทำให้เรานะครับได้ทบทวนความรู้เดิม แล้วอาจารย์ก็เติมเต็มในส่วนของเทคนิคการจำคำศัพท์ต่างๆนะครับ แล้วก็ที่ไปที่มาของการของคำศัพท์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น suffix prefix ทั้งหลายนะครับทำให้เรารู้คำศัพท์มากขึ้น และมีกลยุทธ์ในการทำข้อสอบเพิ่มมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ อาจารย์ก็จะใช้สำเนียงการพูดที่เข้าใจง่ายนะครับ ฟังแล้วทำให้เราไม่เครียดนะครับ ฟังได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ
Wow.
สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาคอร์ส TOEIC ออนไลน์นะครับที่เรียนง่ายเข้าใจง่ายและได้ผลจริงๆนะครับ ขอแนะนำให้ท่านนะครับ ลองมาสมัครเรียนกับ TOEIC จุฬาติวเตอร์ลองดูนะครับ รับรองท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เข้ามาเรียนกันเยอะๆนะครับ